เงินนะขวดเนี้ย
พอดีวันนี้ผมรีบมาไงก็เลยติดมันเยอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้ามัน บอกยากเลยนะต้องเปลี่ยนที่เข้ามามีส่วนร่วมไหมครับ เนี่ยได้แล้วสำหรับในวันนี้นะครับเราได้มีแผนงานการทำงานก็คือในเบื้องต้นเนี่ยเราจะดำเนินการเอาน้ำฉีดพ่นนะครับฉีดพรมแล้วก็รวมไปถึงเอาน้ำฉีดไปที่บริเวณใต้บ่อขยะนะครับเพื่อให้ไฟที่ไหม้บริเวณบ่อขยะนะครับมอดไปแล้วหลังจากนั้นในวันพรุ่งนี้แผนงานเราคือเราจะนำแมคโครนะครับลงไปดำเนินการนะครับเกลี่ยใหม่ครับถ้าพบว่ามี เพลิงไหม้เพิ่มเติมนะครับจะมีรถดับเพลิง จอดคู่ขนานกันไปแล้วก็ฉีดให้มันดับแบบ 100% นะครับวันนี้ที่ แผนงานแรกที่เราลองประเมินดูวันนี้นะครับสำหรับในบ่อแรกเนี่ยเราทำไปได้ประมาณ 80% แล้วในเรื่องของการดับไฟนะฮะ บอกยากเลยนะต้องเปลี่ยนที่เข้ามามีส่วนร่วมไหมครับ เนี่ยได้แล้ว
ช่วยเก็บภาพวิดีโอด้วยดิ นะเก็บภาพวิดีโอด้วยดิเนี่ย ไฟเนี่ย เราทำนี่ไม่ห่างไม่ใกล้ไฟเกินหรอวะ
ข้างบนนั้นก็ล้อมเลยใช่ป่ะ
เดี๋ยวจิตรงนี้นิดนึง
เทคนิคในการใช้ไฟดับไฟคือ พอ เรารู้ทิศทางที่ไฟมาแล้วเราก็เริ่มวาง